อ่านไม่หมด โลกวิวรณะเป็นคาถามหานิยมเป็นคาถาที่เปิดขายของขายร้านเนี่ยคุณโยมนี่ต้องใช้คาถานี้ทั้งหมด โยมไม่เข้าใจว่า มันคืออะไรความว่าเหมือนร้านเราปิดอยู่เนี่ยร้านปิดแต่ไปถึงเราทำน้ำมนต์อธิษฐานถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อธิษฐานพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกแล้วก็อธิษฐานขอคาถาเปิดโลกของท่านเปิดร้าน นี่คุณโยมสำคัญที่สุดแต่คนใช้ไม่เป็นคนไม่รู้เราไม่รู้ไปหาอะไรไปหาองค์ไหนมาเจ้า แขวนเจ้าคอแต่ว่าจริงๆเนี่ยนี่คือสิ่งเหล่านี้คุณโยม นี่ก็เรียกว่าโลกวิวรณะ ถ้าเรานั่งสมาธินี่โยมอยากจะเห็นเทวดาเทพธิดา โยมก็นั่งสมาธิพออธิษฐานสวดพุทธคุณธรรมคุณแล้วเราก็ กล่าวอธิษฐานจิตว่าโลกาวนะเราเริ่มเป่าไปข้างหน้าแล้วก็นั่งสมาธิอาจจะมีตาทิพย์มีได้เห็นโลกถ้าเราทำจนจิตเป็นสมาธิจะได้ผลทันที แต่ถ้าเรายังไม่จิตเราไม่เป็นสมาธิอาจจะผลตรงนั้นไม่เกิดแต่ถ้าจิตเป็นสมาธิผลเกิดทันทีคุณโยม เลยอาตมาก็ถือว่า วันนี้ก็ท่านอัยการสูงสุด สวดพุทธคุณธรรมคุณแล้วเราก็กล่าวอธิษฐานจิตว่าโลกาวนะเราเริ่มเป่าไปข้างหน้าแล้วก็นั่งสมาธิอาจจะมีตาทิพย์มีได้เห็นโลกถ้าเราทำจนจิตเป็นสมาธิจะได้ผลทันที แต่ถ้าเรายังไม่จิตเราไม่เป็นสมาธิอาจจะผลตรงนั้นไม่เกิดแต่ถ้าจิตเป็นสมาธิผลเกิดทันทีคุณโยม เลยอาตมาก็ถือว่า วันนี้ก็ท่านอัยการสูงสุดท่านถือว่าท่านมาเป็นประธานเป็นประธานในการสร้างเป็นประธานในการเปิดเป็นประธานในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระบรมสารีริกธาตุนะคุณโยมนะ ในบาทนั้นนะบาทหินที่ทำเป็นมาตะเกียเต็มนะโยมนะไม่ใช่ไม่เต็มนะ เต็มนะคุณโยมพระธาตุนะเต็มบาทนั้นนะ ไม่ใช่ง่ายนะโยมที่เสด็จมาจนเต็มนะคุณโยม และอาตมาเมื่อคืนไม่ได้นอนอาตมาบวงสรวงเทวดาเทวโลกทั้งสี่บวงสรวงแผ่เมตตาให้กับผู้ที่มาสร้างให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขขอยายเขาเจ็บเขาไข้อาการ32เขาถ้าเกิดเป็นโรคป่วยอะไรต่างๆขอเขาหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยแห่งอำนาจของพระพุทธเจ้าเราคุณโยมเอาต่อไปโยมตั้งใจว่าตามเทวดาเทพธิดาใด ปราบใดยุคใดสมัยใดคนที่ได้สร้างพระพุทธเจ้าปาง เปิดโลกไม่ว่าจะไปเกิดในสมัยไหนสมัยหนึ่งสมัยใดก็ขอให้มี สติมีปัญญารู้ ล่วง รู้ก็เรียกว่ารู้ล่วงหน้ารู้อนาคตรู้เหตุรู้ปัจจัยทั้งหลายให้เข้าถึงพระพุทธศาสนาให้ได้ก็ขอผู้ที่กระทำคุณโยมให้เข้าถึงพระพุทธศาสนามันมีความสุขคุณโยม ถ้าเราอยู่นอกพระพุทธศาสนาอยู่ <coughs> ความไม่เป็นธรรมที่ได้รับมันไม่ จิตใจมันเศร้าหมองก็เพราะฉะนั้นคุณโยมทั้งหลายที่มาในวันนี้เราไปโยมก็มาอธิษฐานเอาเดี๋ยวจะมาจะเขียนคาถานี้แหละว่าชื่อหลวงพ่อ โลกาวิวรณะไม่ใช่โลกานะโลกานะที่อ่านอยู่นะ โอโลกานะโลกานะมันอ่านไม่หมด โลกาวิวรณะเป็นคาถามหานิยมเป็นคาถาที่เปิดขายของขายร้านเนี่ยคุณโยมนี่ต้องใช้คาถานี้ทั้งหมด โยมไม่เข้าใจว่า มันคืออะไรความว่าเหมือนร้านเราปิดอยู่เนี่ยร้านปิดแต่ไปถึงเราทำน้ำมนต์อธิษฐานถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อธิษฐานปางพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกแล้วก็อธิษฐานขอคาถาเปิดโลกของท่านเปิดร้าน นี่คุณโยมสำคัญที่สุดแต่คนใช้ไม่เป็นคนไม่รู้เราไม่รู้ไปหาอะไรไปหาองค์ไหนมาเที่ยว แขวนเที่ยวคอแต่ว่าจริงๆอ่ะนี่คือสิ่งเหล่านี้คุณโยม นี่ก็เรียกว่าโลกาวิวรณะกรจะอยู่ก็อยู่ข้างล่างเพราะนั่นเป็นก็เรียกเป็น คนรับใช้ท่านนะคุณโยมไปไหว้เหนือท่านได้ไง นี่บางคนเมืองจีนไปไหว้หลังคานู่นโยม นู่นนะบางคนขึ้นไปอยู่ไปเป้นอยู่เป็นหลังคา โยมคิดดูที่ว่าอยู่สูงกว่าอยู่เหนือกว่าเจ้าแม่กวนอิม เหมือนเราสร้างพระอย่างนี้คุณโยมว่าเราสร้างเทพไปไหว้ข้างบนอีกไม่ได้คุณโยมพระพุทธเจ้าเหนือกว่าสิ่งอื่นทั้งหมดคุณโยม ทีนี้เมื่ออาตมาเห็นภาพท่านตรงนี้เสร็จนะคุณโยมท่านอาตมาที่ท่านเลยอาตมานั่งคือนั่งสมาธิเสร็จพอนั่งสมาธิก็บอกว่าอาตมาจะสร้าง32 เมตร เท่า อาการ32ของมนุษย์ สร้างให้เท่าอาการของ คุณโยมทุกคนที่ได้สร้างไม่ว่าคน500คน100คน20 บาทที่มารวมนะคุณโยมที่รวมแล้วเนี่ยมัน35 ล้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเท่าแต่คนละแสนละแสนคนที่คนร้อยคน50 บาทคน20 บาทก็มันอยู่ในนี้แหละคุณโยมแต่ว่าถ้าเราพูดไม่หมดเพราะพูดไม่หมดเพราะว่ามันเยอะ ชื่อคนที่มาถวายถวายถวายมันก็เยอะก็นับก็มารวมนับก็ให้กรรมการมารวมอย่างนั้นนะคุณโยม นี่คือเป็นอย่างนี้แต่ว่าอาตมาอธิษฐานไว้แล้วไปจะทำไม่ได้ก็บอกว่าทำไม่ได้แต่ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เมื่อเขาบอกแล้วที่ทำไม่ได้คุณโยม ไม่มีเด็ดขาด ก็เหมือนเจ้าแม่กวนอิมมาเนี่ย อาตมาเขียนแบบ ไป16 ชั้นนะคุณโยม เขียนแบบ16 ชั้นอยู่ๆท่านก็มาให้ขวัญ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้อยู่ชั้น16ท่านอยู่ชั้น ดุสิต 5 ชั้น ก็หมายถึงตั้งแต่1 2 3ตั้งแต่ภูมิมาไปถึงชั้นดุสิตมัน5 ชั้นท่านบอกว่าชั้นที่5ให้สร้าง5 ชั้น อาตมาเขียนแบบมาแล้วคุณโยม16 ชั้น ให้โยมที่กรุงเทพจะ คุยกับอธิบดีที่เขาเรียกว่าที่ทำมานั้นนะคุณโยม เขาเรียกออกผังเมืองของกรุงเทพอะคุณโยมอาตมาให้คนให้แต่ประกาศเขียนไปแล้วแต่ให้ท่านเป็นผู้จัดการเขียนมา ท่านก็เขียนมาเสร็จ16 ชั้นนี้ต้องแก้ใหม่นะคุณโยม ตอนนี้ต้องแก้ใหม่แล้วท่านจะให้มุงกระเบื้องสีอะไรอะไรตรงไหนท่านบอกว่าบางกร เหมือนหลังคานะคุณโยมหลังคาที่เป็นเหลี่ยม ท่านบอกว่าห้ามใส่ที่หลังคา หลังคาให้เรียบเรียบที่ชั้นสุทาวาส แล้วก็ออกพรรษาแล้วเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์มาสู่โลกมนุษย์ ก็เรียกว่าปางพระพุทธเจ้าเปิดโลก คำว่าเปิดโลกนี้ไม่มีอะไรที่ชื่อนี้คุณโยมชื่อว่าวิวรณะนั่นคือกาถาคุณโยม เอาคาถาของท่านน่ะมาตั้งเป็นชื่อท่านเลย ทีนี้ใครจะออกชื่อใครจะขายของนั่งอธิษฐานว่าวิวรณะวิวรณะเรียกว่าเปิดโลก เปิดหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเรียกว่าเปิดคุณโยมเรียกว่าเปิดโลกเมื่อท่านลงมาสู่ ไป3 เดือนท่านเสด็จไปอยู่สวรรค์3 เดือนไปโปรดมารดาแล้วก็ลงมาจากสวรรค์ นี่แหละความจำเป็นที่สุดคุณโยม ที่เราต้องบวงสรวงใช่ไหมคุณโยมเห็นไหมบวงสรวง เทพธิดาทั้งหลายเนี่ยหมายถึงว่าตอนที่เสด็จลงมาทั้งพรหมทั้งพระอินทร์ทั้งเทวโลกหมายถึงว่าเทวดาทั้งหลายเนี่ย เหมือนพระอินทร์ท่านนิมิตไดเงินไดแก้วไดทองคุณโยม ให้พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์ นี่เรียกว่าเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาถามว่าใคร เป็นผู้อุปถัมภ์ที่เรามองไม่เห็นคุณโยมก็เรียกว่าเทวโลกทั้งสี่ ทีนี้ตอนที่เราทำพิธีทั้งหลายเนี่ย เอาบวงสรวงเทวโลกทั้งสี่เป็นที่ตั้ง ก็หมายถึงว่าระลึกถึงคุณบุญคุณของท่านที่ท่านดูแลพระพุทธศาสนาดูแลพระพุทธเจ้าของเรา และท่านก็ว่าพฤกดีปฏิบัติชอบเหมือนกับคุณโยมที่เป็นเจ้าภาพนี่แหละคุณโยม วงศกรคุณโยมวงศกุล นะ อัยการสูงสุดคุณโยมนี่ท่านรวมทั้งหมดที่ท่านมาสร้างคุณโยม รวมแล้วก็15 ล้าน ของท่านนะคุณโยมแต่ที่ยัง เกินจากนั้นอีกทั้งหมดก็รวมแล้วที่ฝ่ายการเงินของวัดคุณโยมที่เขียนไม่อาตมานี่ตกแล้วประมาณ35 ล้านรวมทั้งหมดทั้งฐานทั้งพื้นที่ทั้งพระโยม35 ล้าน มันกว่านิดหน่อยแต่ว่าไม่เขียนตัวเศษลงมาเท่านั้นเองกว่าไปนิดหนึ่งกว่าไม่กี่ตังค์ อันนี้เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราสร้างไว้เป็นพื้นเป็นในพื้นที่นี้แต่ว่าในพื้นที่นี้ต่อไปมันจะกลายเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เองคุณโยมแต่ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ มันจะไปอีกสักช่วงระยะหนึ่ง ช่วงระยะหนึ่ง ต่อไปคนก็ต้องมาดูมากราบมาไหว้มาอธิษฐานคุณโยมเพราะเราสร้างอย่างดีคุณโยม สร้างอย่างดีหนาแล้วก็ทุกอย่าง มีความ หมายถึงว่าแข็งแรงแน่นอนมั่นคงคุณโยมนี่คือการสร้าง แต่คนที่สร้างนี่คุณโยมรวมๆแล้วที่ให้คนละแสนละแสนละแสนเนี่ย อาตมายังจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เพราะเขาไม่เอาชื่อมาให้อาตมานะคุณโยมคนที่คนละแสนคนละแสนคนละแสนนี่ถ้าว่า3 4 50 คนก็ไม่รู้นะคุณโยมที่คนละแสนแต่อาตมาก็ไม่สามารถจะประกาศชื่อคุณโยมได้ที่จำได้อยู่คนหนึ่ง500,000คุณโยมก็คือ ผู้พิพากษา ศาล อุทธรณ์ กุระบุรี กุระบุรีคุณโยม พระเดชพระคุณ พระ